สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูนะคะที่สอนวิชาแนะแนวนะคะก็คือคุณครูคนนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณครูเขาแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
สวัสดีครับครูชื่อบวรนันท์ทองสงนะครับชื่อเล่นชื่อยูครับเป็นคุณครูแนะแนวที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับตอนนี้ครูก็สอนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่4นั่นเองครับผม
ค่ะคือหนูอยากรู้ว่าคุณครูนะคะจบจากที่ไหนมาบ้างแล้วก็มีเส้นทางในการ ทำอาชีพนี้ได้ไงเพราะเหตุผลอะไรค่ะ
อ๋อก็ถ้าจะถามว่ามาเป็นอาชีพครูได้ยังไงเราก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่เราอยู่ที่ประมาณม.6 เนาะเป็นช่วงที่เรากำลังตัดสินใจตอนนั้นมันก็มีสองทางที่แบบว่าครูอยากรู้ว่าตัวเองอะอยากจะทำอาชีพอะไรนะครับตอนแรกคืออยากเป็นนักจิตวิทยาก่อนเลยแรกๆเลยนะครับเพราะว่ามันมี passion มาจากการที่เราแค่อยากเข้าใจคนอื่นแล้วก็ตัวเองมากๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเลือกเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามสาขาจิตวิทยาครับก็เมื่อเข้าไปแล้วตอนแรกมันเป็นจิตทั่วไปครับนักเรียนแล้วหลังจากที่เรียนไป1ปีอะครับปี2มันก็จะมีการเลือกแขนงของตัวเองซึ่งที่มมสเนี่ยจะมีทั้งหมด3แขนงด้วยกันก็คือคลินิก อ่าแนะแนวแล้วก็ปรึกษา ด้วยความที่ ครูก็เรียนพอได้ มันก็มีสองทางเลือกคือไปคลินิกหรือไม่ก็แนะแนวครูเข้าด้วยความ passion ที่อยากเป็นคลินิกนะครับคือคลินิกเนี่ยมันจะทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็คือเขาจะพาครูไป ศึกษาดูงานครับ ที่โรงเรียนหนึ่งที่แล้วก็ที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งที่ครูรู้สึกว่าความรู้ความสามารถของครูอะครับครูเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วครูก็ชอบอยู่กับเด็กนักเรียนทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามในใจว่าแล้วเราจะไปต่อทางไหนดีเพราะเราจำเป็นต้องสอบเลือกแขนงแล้วทีนี้ครูก็เลยตัดสินใจเอาตัวเองไปไว้ที่โรงพยาบาลหนึ่งวันแล้วก็เอาตัวเองไปไว้ที่โรงเรียนอีกหนึ่งวันคือพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ไม่มีใครที่มีความสุขแล้วมาโรงพยาบาลใช่ไหมครับ แต่กลับกันเราไปอยู่ที่โรงเรียนเรายังเจอกับคนที่ เจอเด็กบ้างเจอคนที่ปกติบ้างแต่ถ้าสมมติเรามามองใน part ของโรงพยาบาลคือมันเจอกับคนที่ไม่ปกติเนาะไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วครูก็เอามาเปรียบเทียบว่า เราจะต้องทำสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตเราจะอยู่กับมันได้ไหมอะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ครูต่อในแขนงของจิตวิทยาแนะแนวครับ ทีนี้พอด้วยเป็นแนะแนวแต่ว่า สาขาวิชาของครูอะครับมันจบแล้วได้วุฒิวทบเนาะครูก็เลย จำเป็นที่จะต้องเรียนในส่วนของ เออครูก็เลยจำเป็นที่จะต้องเรียนในส่วนของปบัณฑิตหรือว่าปโทที่เป็นแผนวิชาชีพครูแต่สิ่งแรกที่ครูต้องทำเลยคือครูต้องเป็นครูอัตราจ้างก่อนใช่ครับแล้วก็ค่อยเรียนเอาซึ่งตอนนี้ปัจจุบันครูก็เรียนปริญญาโทอยู่ ทางด้านหลักสูตรและการสอนนะครับที่มหาวิทยาลัยนครพนมเป็นแผนวิชาชีพครูก็คือได้ปริญญาโทด้วยแล้วก็ได้สอบใบประกอบวิชาชีพครูด้วยนั่นเองครับ
อยากรู้นะคะว่าคุณครูเนี่ยได้เงินเดือนเริ่มต้นเท่าไหร่แล้วคุณครูก็พอใจกับเงินเดือนของตัวเองไหมคะ
เงินเดือนเริ่มต้นมันก็อยู่อันนี้เราไม่ค่อยมันพูดกันไม่ค่อยได้เนาะมันก็อยู่ที่ในจำนวนที่พอโอเค แต่ถ้ามองความต้องการของคนในปัจจุบันอ่ะเขาอาจจะมองว่ามันน้อยแต่เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าเงินเดือนของครูอัตราจ้างอะมันมาจากรายได้สถานศึกษาซึ่งสถานศึกษาจะต้องแบ่งงบออกเป็นในส่วนของการพัฒนาโรงเรียนกับการใช้จ้างบุคลากรซึ่งบางทีเราจะเห็นได้ว่าหลายๆคน ก็จะมีครูอัตราจ้างในหลายๆหมวดเนาะเงินมันก็จะหั่นออกมาเป็นแบบในระยะ ที่ในจำนวนที่ เราอาจจะมองว่ามันน้อยแต่ทีนี้ครูรู้สึกว่า ในส่วนของครูอะมันโอเคเพราะว่าหนึ่งโรงเรียนเรามีบ้านพัก support ให้เนาะเราไม่ต้องจ่ายค่าที่พักมันก็เลยครูก็เลยมองว่าครูสามารถอยู่ได้ใช่ครับ แล้วบวกกับว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดซึ่ง ระบบการทำงานมันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีหลากหลายประสบการณ์ที่ทำให้ครูได้เรียนรู้เอาไปใช้ในอนาคตข้างหน้าครูก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกว่าเงินเดือนที่ได้มาอืมใช่ครับ
แล้วก็การที่ครูมาถึงจุดนี้ครูผ่านอะไรมาบ้างคะ
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับคือครูเนี่ยมีหมุดหมายในใจว่าอยากเป็นครูใช่ไหมแต่ว่าในระหว่างทางของการเป็นครูมันก็ค่อนข้างยากคือด้วยการที่เราจะต้องเป็นครูอัตราจ้างหนึ่งเงินเดือนมันน้อยสองมันต้องต่อสัญญาเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะลูกเป็นรายเทอมรายปีก็ว่ากันไปเนาะแต่ถ้าสมมติว่า ในกรณีที่เขตเรียกบรรจุมา แล้วอัตรากำลังในส่วนของเรามันเกินเราก็อาจจะจำเป็นจะต้องถูกเลิกจ้างไปถ้าสมมติโรงเรียนไม่ได้ช่วยนะครับทีนี้เริ่มแรกของครูเนี่ยครูตอนนั้นครูฝึกงานอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบสระบุรีครับ อ่าพอได้ไปฝึกสวนในเครือสวนใช่ไหม ครูก็รู้สึกว่าครูอยากจะทำงาน อ่า ในเครือสวนต่อไปเพราะว่าครูชอบในส่วนของกิจกรรม อ่า ชุมนุมลูกเสือ12 11สวนใช่มันจะ มีการเอาเด็กมสองอ่ะไปชุมนุมกันที่ค่ายลูกเสือที่ชลบุรีแล้วครูรู้สึกว่าอุ้ยมันสนุกมากครูอยากทำงานในส่วนนี้ต่อไปครูก็เลยมองไปที่สวนใหญ่ ทีนี้ ในตอนแรกเนี่ยครูสอบสัมภาษณ์อยู่สองที่ก็คือเป็นครูอัตราจ้างที่มัธยมวัดธาตุทองซึ่งก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครูมีการพูดคุยกับคุณครูที่สวนกุหลาบว่าจะเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งครูมันเป็นตำแหน่ง ศูนย์สื่อทัศนูปกรณ์ก็คือเป็นทำงานเกี่ยวกับการเงินการเบิกจ่ายของห้องเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งครูก็จะไปนั่งประจำห้องศูนย์สื่อมันจะเหมือนแบบให้เด็กห้องเรียนพิเศษเข้ามาใช้เป็นห้องค้นคว้าเป็นห้องทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยในงบของการไปค่ายอะไรครูก็ต้องเป็นคนดูให้ทีนี้พอทำไปสักพักตอนแรกครูเข้าใจว่าการเรียนปบัณฑิตเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นครูก็ได้ซึ่งครูมันเป็นความเข้าใจที่ผิด ครูก็เลยไปสมัครเรียนที่สวนดุสิตใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าคุณครูจะต้องสอนมีตารางสอนใช่ครูก็เลยรู้สึกแบบเออเราเลือกผิดเราเดินผิดทางแล้วอะไรเงี้ยครูระหว่างนั้นครูก็เลย วางตัวเรียนปบัณฑิตไปก่อนแล้วครูก็มองหา การเป็นอัตราจ้างในที่ใหม่ ทีนี้ครูก็เลยได้ไปเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลจังหวัดจันทบุรีอยู่หนึ่งเทอมครับ ในตอนที่ครูสมัครไปเนี่ยทางเขตอ่ะเขายังไม่ส่งผลย้ายมาครูแนะแนวที่โรงเรียนอะมีอยู่หนึ่งคนซึ่งหนึ่งคนต่อหกระดับแล้วก็คือหนึ่งคนต่อหกระดับถูกไหมมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบ่งเป็นกี่ห้องห้องละกี่คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นจำนวนที่เยอะมากเขาก็เลยต้องการครูไปครูก็เลยสมัครไปแล้วก็ได้แต่ว่าในตอนที่ครูกำลังจะไปเริ่มงานอะอยู่ดีๆมันก็มีรายชื่อของครูที่ย้ายมา มันก็เลยเป็นการที่ว่าโรงเรียนอะมีอัตรากำลังที่เกินหมายถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบเนาะโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ถ้าเอาโรงเรียนของเราไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนข้างๆโรงเรียนข้างๆเขามีครูแนะแนวเพียงแค่หนึ่งคนแต่โรงเรียนนี้มีสามคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย ก็รู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวอาจจะต้องโดนเลิกจ้างเพราะว่าอัตรากำลังมันเกินทีนี้ในระหว่างที่กำลังมองหางานใหม่ๆเนี่ยมันก็ได้ไปเจอกับ นักจิตสังคมของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบึงกาฬอะครูก็เลยสอบย้ายมาแต่ว่าในตอนที่ย้ายมาครูก็เคยแอบได้ยินว่าที่โรงเรียนเราอะอยากได้แต่ทีเนี้ยมันก็เงียบหายไป แล้วพอมาช่วงวันที่11พฤศจิกาก็มีมาอีกทีหนึ่งครูก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่ได้ย้ายมาที่นี่แล้วก็เป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนของเราเนาะจนถึงปัจจุบันครับ
แล้วก็ก่อนที่ครูจะมาเป็นครูครูมีอาชีพไหนที่ครูสนใจหรืออยากทำไหมคะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าครูก่อนที่จะมาที่นี่ครูเป็นนักจิตที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบึงกาฬเนาะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับครูเพราะว่าครูไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะออกไปจากสายงานครูแต่ด้วยความเหนื่อยล้าที่แบบว่าการต่อสัญญาเอยการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองเปิดโอกาสให้ตัวเองไปทำอยู่ช่วงหนึ่งใช่ ก็สนุกดีครับเป็นประสบการณ์ที่ ก็คิดว่าน่าจะเอาไปบอกให้กับนักเรียนบอกเล่าให้กับนักเรียนฟังได้ว่าแบบเออเราเป็นเด็กในระบบเราไม่ควรที่จะก้าวเข้าไปสู่ตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ